โอ้เย่ โอเคครับก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อะไรก็ไม่รู้แต่เป็นเกมสี่คนฮะเราเลยเราเลยคิดรายการใหม่ชื่อว่า Minigame happy วันนี้ก็มาอยู่กับ mungkron ครับ
ตุ๊กค่ะ
โอเค วันนี้เรามากันสองคนนะครับผมอย่างแรกเราเล่นอะไรดี เกมผีเนาะ
อืม
เล่นอะไรดี
ได้ทั้งนั้น
คุณพูดดังๆหน่อยได้ไหมครับคุณ
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
โอเคเอาคาวบอยกับ ระเบิดแล้วกัน นี่ด้วย แล้วก็ผลักกันด้วย แล้วก็ผีอีกเกมหนึ่งโอเค ผมสีเขียวนะเอ้ย พี่สีเขียวนะ
อืม
อุ้ยผมสีเหลืองผมเรียบร้อยแล้ว มา เอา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 อันไหน ไป อืม <coughs> โอ้โห ผมหัวกะโหลกนะ พี่ตุ๊กหัวอะไรอะเซนเซนตาคลอส หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่แว่นดำอะ What the heck โอเคโอเค Why โอ้โห
อืม
เอื้อ เรียบร้อย จะยิงไอ้ขาวหน่อย โอ้ย เอื้อ โอ้ได้หนึ่งอะครับ ไม่อยากจะโม้ โอเค ระวังเอาพี่ตุ๊กเงียบกริบ
อ่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ผักผักผักหมันไส้
ผักทำไม ผักทำไม นี่ อืม
พี่พี่ทำไมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
เออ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 
ตายแล้ว ว้ายอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนทางซ้ายแทน ทำไมเราไม่ไม่ชนะสักตาเลยเนี่ย ตอนนี้ฟ้าได้สีได้สามเด้อ วัด คาร์บอยคาร์บอย ด่ายิงผมเลยนะครับ เหลืองเอ้ยสีนั่นไปแล้ว สีสีอะไรไม่รู้เอื้อ โอ้โห
อืม เจอไอ้สองตัวนี้อีกแล้ว
เหลือผมกับไอ้ฟ้าเรียบร้อย
อืม
ฟ้าชนะอีกแล้ว โอเค ตอนนี้เราเท่ากันละพี่ตุ๊กกับ mungkron ขาวได้แปดฟ้าได้หก
อืม
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อระเบิด
อืมมา
ว้าย เฮ้ยพี่ ว้าย โอ้ย เฮ้ยระวังเด้อ เอาเซอร์ไพรส์
เฮ้ย
ให้เลย <laughs> เอาระเบิดให้
อืม
อ๋อ
อืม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 
เอามาเอามาเราจะได้ฆ่าขาวก่อน
อืมอืมอืม
เฮ้ยเออ bye bye เด้อ อ่าพี่โต๊กใจเย็นๆเราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่หรอ
เออยังไงตอนนี้ก็เป็นเป็นศัตรูกันซะแล้ว
เหรอเหรอโอ้อย่าฆ่าผมเลยอย่า
ก็ดูสิใคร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 ไปก่อนละมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านว่าแล้ว
ไม่เอา <laughs> ไล่ตามไม่ทันเดินช้าจัด เก๊กไปหน่อยหนึ่งที โอ้ยได้แปดไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากจะพูด
อืม
โอ้โห โอเคนะครับ อุ้ย รอดไปพี่ตุ๊กเรียบร้อย
ไม่ไหนวะโอ้ย
<laughs> เรียบร้อยโอ้ย ด่านนี้เล่นยาก
อืม
มากๆว้ายว้าย เอ้า อยู่ในกรอบแล้วว่าอยู่ในที่มันไม่มีหัวกะโหลกสีแดงอะ ตายเฉย
เหนือได้ตั้งสิบเนี่ย
เออพี่ตุ๊กได้เจ็ด
เนี่ยนะต่ำสุดเลย
รอบรอบนี้น่าจะ โอเค รอบหน้าถ้ามีคนมา featuring แล้วก็เอามาเล่นด้วยแล้วกัน เฮ้ยมาเด้
อะไรอ่ะ
ผลักกันไงอ้าวเรียบร้อยพี่ตุ๊กเรียบร้อย เออ อุ้ย เฮ้ยเอ้ย เอ้ย เรียบร้อย
อืม
น้องก็เรียบร้อยเหมือนกันเอาหมุนติ้วติ้วนะ
ติวได้ตั้งสาม
อ้อย พี่ตุ๊กคนแรกเลยดีกว่า
ยายาโอ้โห
<laughs> ตกเองนั่นน่ะฮัลโหล อือเรียบร้อย
โอ้
โอ้ย ใครได้น้อยที่สุดเนาะไม่อยากจะพูด เฮ้ยเหมือนรอบนี้ น้องจะชนะเนาะใช่ไหมสิบหกแล้วอะ
อืม
มาผีผีเดี๋ยวจุก มามามา ท่านผู้ชมเห็น สีขาวกับสีฟ้าไหม ฮะ วิ่งแบกๆ
เอาไอ้เอาไอ้สองตัวนั้นไปก่อนละกันไอ้ไอ้ไอ้
อ่ะเอาสองตัวไหนอะสองตัวสีเขียวด้วยใช่ไหม
ไอ้ขาวเออ ไอ้ฟ้ากับไอ้ไอ้ขาวอ่ะ
ขาวดิใช่ไหมขาว
อืม อืม
อุ้ย อ้าว
มาทำไปที่ อืมใช่ละเออสอง
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ขยับเหรอ
อืม
รอบนี้น่าจะชนะแล้วเนี่ยใครก็ไม่รู้ชนะ อยู่แล้ว หัวกะโหลกอะ อยู่แล้ว น้อยชนะ
หมดนะ
หมดแล้ว พี่พี่ตุ๊กได้ที่สี่เลย
ที่โหลที่ที่ที่โหล
ที่โล
อืม
ต่อไปเราจะเล่นเกมอะไรดี อืม เอาจัดเอาคะแนนเหมือนเดิมแล้วกัน เอารถถังเนาะสองสองต่อสองเลย
เออ
รถถังรถถัง ชิวเกิน อ่ะอันนี้อ่ะ แล้วก็นี่แล้วก็ฟุตบอล มา เราอยู่คนละทีมนะพี่ตุ๊กเนี่ย มาดิ ไปไปไปฆ่ามันเลยเพื่อน
แล้วนี่ได้คะแนนมันเนี่ย
ได้ได้ได้ โอ้ชิวๆอะ เออไปขอบคุณเพื่อนต่อไปกันดีกว่า อยู่ดีๆแล้วก็ชนะอ่อนให้ดีกว่าเออมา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 ฆ่าน้องเลยมาฆ่าน้องเร็วเร็วเร็ว
อันนี้เล่นยากหน่อย
เอือ
ไม่เหมือนอันนี้
คิดว่าจะเอาธงน้องยังเอา เฮ้ยเพื่อนป้องกันหน่อยก่อนที่พี่ตุ๊กจะเอาไป อ้าวอ้าวจะเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อย
อืม
เรียบร้อย Very good โอเคเกิดละ พี่ตุ๊ก ใจเย็นๆนะเราเป็นพวกเดียวกัน
อืม
เราเป็นพวกเดียวกัน เอาเอาเอาเพื่อนไม่รู้เรื่องเลยเรียบร้อยตายคู่ เอ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆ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  เอา
พวกกันเดียว
เอา
ฮะ
อะไรเนี่ย เอามัน
พวกกันว่าเนี่ยอ๋อ
มันเดินพวกละกัน
อ๋อ
อยู่คนละทีมเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ย่างเยอะอะครับ เอ้ยใจเย็นๆนะ
อืมตายทั้งคู่
ฮะ จะได้ยินเสียงพี่ตุ๊กชัดป่ะเนี่ยไม่รู้เลย ว่าไหนดีนะไม่เนี่ย very good เฮ้ยอุ้ยตาย ฮันแน่
อืม
เอื้อ โดนอันนี้ยิงอีกแล้ว โอ้ย ปล่อยแล้วเลยไม่น่าอ่อนให้เลยเลยว่ะเราไปดิ เอ้าโดนโดนป้อมยิงตาย โอ้โห สวยมากเพื่อน เราไปกันดีกว่า เฮ้ย แน่ อะดึบ ไปแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮลมีเพื่อนเอ้ยสวย ก็ต้องสละชีวิตให้ อ๋อ อยู่แล้วอะ อยู่ทีม mungkron ชนะทุกรอบใครอยากมาอยู่ก็ เล่น เล่นกับผมได้ อยู่แล้ว ก็อยู่แล้วอะครับ
อ๋อถ้าเผื่ออย่างนี้ได้สองคนเลยค่ะ
โอ้ย ได้สองคนสิ เราอยู่ทีมด้วยกันไง เฮ้ยคุณใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆคุณ คุณ
ได้อีกแล้วมั้ง
โดนกาดรัวไปสิ ไปแล้ว
ชนะอีกแล้วมั้ง
ใช่ หุยชืบหลบจากหลบไปชิตันโอ้ยไม่โดน ชนะใสๆ แบบ หืมตายละ ต่อไปฟุตบอล โอ้โห ยังไงผมก็ชนะอยู่ดีอ่ะ เออ เอามาให้น้องดีกว่า มามา เอาบอลมา ดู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  come on come on พี่ตุ๊กเขาทำอะไรของเขาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มันรับได้อ่ะ เฮ้ย พี่ ขอบอลดีๆพี่ตุ๊ก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าได้ไหม จะไปให้มันทำไม
ให้ไหนอะ
ให้ ให้โกอ่ะ ให้ผู้รับโกอ่ะ
โก โกมมาปิดอ่าได้แล้ว
โอ้เขาเขาขี้โกงนะครับ อืม
ใครขี้โกง
ไม่มีอะไร ไว้ โอ้โห เพื่อนสวยโอ้แล้วไปให้มันทำไมเนี่ย อยู่กับช่วงหัวร้อนละ mungkron หัวร้อน เฮ้ย โอ้โห มันไม่เข้าอ่ะ เอาแล้ว แล้วพวกคุณไปทำอะไรกันน่ะ ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห พี่ พี่ตุ๊กได้ แล้วพี่กระตุกกระเตะมาให้น้อง เร็วเร็วเร็วจะไปให้มันทำไมเพื่อน เอ้า จะไปให้มันทำไม เอ้า เอาพี่ตุ๊กได้เฉย เอ้า เอ้า ใครมันทำอะไรมา ไว้ ไม่เป็นไร เพราะผมก็ชนะอยู่ดี อะตึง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 ตึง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 อะตึงตึงตึง โอ้ยอยู่แล้วอะครับ คิดว่าไง
อยู่แล้วจ้ะ
อ่าเรื่องคุณเลยครับ อืม
อ้าว หมดแล้ว
หมดแล้ว
อะไรวะเล่นสองเล่นสอง
สามตา
เนาะ
เออ หมดแล้ว
อืม
กำลังสวดมนต์อยู่ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมวิดีโอของ พี่ตุ๊กและ mungkron ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย see you again ท่านแน่ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูช่องช่องอะไรวะ ช่องตุ๊ก Channel อะฮะ ไม่ต้องไปดูหรอก เปลืองเวลา ดูช่องผมดีกว่า แล้วก็ติดตามช่องผมด้วย ถ้าไม่ติดตามผมจะไปเข้าฝันคุณ จำไว้ มาดิเอาพี่ตุ๊กตลกเลย
ขำ
ขำอะไร
อืม
โอเค แค่นี้นะครับ ก็ บ๊ายบาย คิดว่าไงครับ พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กแพ้นะครับ
เออไม่เป็นไรจ้ะคราวหน้า เดี๋ยวมาลองกันใหม่แล้วกันนะ
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เหลือง โอเคครับ บ๊ายบาย see you again ฮู้